สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับ บรรยากาศที่ พระกำลังมารับบิณฑบาตนะครับ ประชาชนนักท่องเที่ยว เยอะแยะเลยนะครับผมตอนนี้ เข้ามาอย่างหนาแน่นเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปดูคิว นักท่องเที่ยวที่รอเข้าคิวใส่บาตรนะครับ นะครับ แถวยาวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคิวยาวนะครับเนี่ย ก็ข้างล่างก็จะ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่พระรับบิณฑบาตนะครับ ครับ ตามมาดูคิวนะครับ สวยงามนะครับผมเป็นบรรยากาศเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ครับเป็นภาพที่สวยงาม หางแถวยาวเลยนะครับผม ทั้งหมดนี้เป็นคิวที่ จะรอ ที่จะไป ใส่บาตรนะครับ พระท่านก็จะล่องแพมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น คิวของนักท่องเที่ยวที่จะ ต่อแถวกันเพื่อที่จะลงไปใส่บาตรนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ลงไปข้างล่างก็จะมี พระภิกษุสงฆ์นะครับ อีกหนึ่งรูปนะครับที่รออยู่ด้านบน สามารถที่จะไปใส่บาตรได้นะครับผม นะครับหางแถวก็ยาวมาประมาณ เกือบ200 เมตรนะครับ นะครับ นี่ สุดจุดสุดท้าย ก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ลำธารนะครับ แม่น้ำที่ไหลลงมานะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับผม นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆดูบรรยากาศ การใส่บาตรตอนเช้า ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผม สวัสดีครับ